สวัสดีเป็นเรื่องปกติที่พ่อแม่ทุกคนลูกของพวกเขาจะมีความพิเศษ อย่างไรก็ตาม ยังมีเด็กที่ความสามารถสร้างความตื่นตระหนกไปทั่วโลกวันนี้เราจะมาเล่าให้คุณฟังเกี่ยวกับอัจฉริยะตัวน้อยของนักกีฬารุ่นเยาว์จากเด็กที่มีความสามารถมากที่สุดในยุคของเรา ไปกันเลยวิธีทำลายทัศนคติเดิมๆของวงการรถแข่งลองไปถามนักกีฬาชาวญี่ปุ่น จูจูนักแข่งรถที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ฟอร์มูล่าหนึ่งต้องงอขอบคุณพ่อของเธอเด็กสาว เริ่มขับรถโกคาร์ทตั้งแต่อายุสามขวบอายุประมาณสิบเอ็ดปีในรถแข่งมาตรฐานมาถึงตอนนี้จูจูผู้มีความสามารถได้กลาย เป็นแชมป์ในการแข่งขัน เอฟ สาม และ เอฟ สี่ แล้ว และตอนนี้ฝันที่จะเป็นนักแข่งหญิงคนแรกที่คว้าแชมป์ฟอร์มูล่าหนึ่งโชคดีนะที่ขี่วัวจูจูไม่ใช่เป็นเพียงปรากฏการณ์ที่น่าหลงใหลแต่ยังเป็นกีฬาที่ค่อนข้างอันตรายที่ผู้ใหญ่หลายคนทำไม่ได้แต่แล้วเด็กสาววัยสิบสี่เปราะบาง คือเนจิจากโอเรกอนที่วิทยุเป็นส่วนสำคัญของวัฒนธรรม ตอนอายุสามขวบแก่เป็นครั้งแรก นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานักกีฬาตัวน้อยตัดสินใจที่จะไม่หยุดอยู่แค่นั้น และเลือกสัตว์ที่มีขนาดใหญ่กว่าในปี สองพันยี่สิบ นี้จะกลายเป็นเด็กผู้หญิงคนแรกที่ขี่เบคอนในสนามกีฬา Madison Square Garden อันโด่งดังระดับโลกในนิวยอร์กเพื่อแข่งขันกับคาวบอยมืออาชีพ และกระตุ้นผู้เข้าแข่งขัน ด้วยทักษะของเธอตำแหน่งของนางเอกคนต่อไปก็พิสูจน์ตัวเองได้สร้างสถิติกินเนสสำหรับรถสลาลอมที่เร็วที่สุดด้วยวัย สิบหก ปีบนรถสปอร์ตโรสเตอร์พอร์ช เจ็ดร้อยสิบแปด สไปเดอร์ โคลอีผ่านแถบด้วย ห้าสิบ โคนใน สี่สิบเจ็ดจุดสี่ห้า วินาที ในขณะที่เราดูมีคนตลกต่อหน้าเธอเกี่ยวกับผู้หญิงขับรถมีเพียงไม่กี่คนที่จะแปลกใจที่พาเด็กเล่นสเก็ตบอร์ด ในสวนสาธารณะก็ต่อเมื่อมันไม่ใช่เรื่องหาพลังของผู้ชายคนนี้ไม่เท่ากันเด็กอายุ สิบสาม ปีชาวบราซิลเป็นผู้เข้าร่วมที่อายุน้อยที่สุดและผู้ชนะเลิศเหรียญทองในการแข่งขันเอ็กเกมสุดขีดอีก ทั้งยังเป็นนักกีฬาคนแรกที่ทำการเลี้ยว หนึ่งพัน องศา แปดสิบ องศาด้วยการหมุนเต็ม สาม ครั้งบนทางลาดแนวตั้งภายในปี สองพันยี่สิบ ล้มเหลวในการทำลายสถิติของตำนานโทนี่ฮอคด้วยการหมุน เก้าร้อย องศา นี่เป็นกรณีแรกและกรณีเดียว นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ที่พยายามจินตนาการถึงคลับดีเจที่อายุน้อยที่สุด ในโลกที่ตอนนี้ลบอายุของเขาออกไปอีก สองถึงสาม ปีและตอนนี้คุณอาจอยู่ใกล้แล้วถึงคำตอบที่ถูกต้อง ตรงหน้าคุณคืออาชี นอเบรีและเขาสร้างสถิติเป็นดีเจที่อายุน้อยที่สุด ลองนึกภาพเมื่ออายุสี่ขวบในปี สองพันสิบเก้า ชาวอังกฤษตัวน้อยได้แสดงดนตรีเฮาส์ในฮ่องกงตอนนี้อาชีอายุเจ็ดขวบแล้ว ดังนั้นเราจะต้องระวังให้มากของการแข่งขันแม้ในสถานที่ของตำนานอย่างเดวิดเกเทอร์ เอลิกซ์โกดีก็ตามตั้งแต่สมัยเด็กๆเราถูกสอนมาว่าผู้ชายควรจะแข็งแกร่งและแข็งแกร่งและสำหรับบางคนกฎข้อนี้ก็กลายเป็นความหมายที่แท้จริงของชีวิตดังเช่นในกรณีนี้ของก็อดจอห์นสันแห่งอเมริกาในวัยเก้าขวบผู้ชายคนนี้ถือว่าแข็งแกร่งที่สุดในโลกในประเภทอายุของเขาอย่างแน่นอน แน่นอนว่าในการแข่งขันชิงแชมป์ยกน้ำหนักแห่งชาติของสหรัฐอเมริกาทำลายสถิติ และรวบรวมน้ำหนักได้เกือบ สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัม รวมทั้งหมด สาม ครั้งอย่างไรก็ตามคุณเองก็สามารถเห็นขนาดได้เพื่อนคนนี้ลากรถ เอส ยู วี คันใหญ่ราวกับว่าเขาถือกระเป๋าจากซูเปอร์มาร์เก็ต ไม่ใช่ความลับที่เด็กๆจะมีความยืดหยุ่นมากแต่บางคันก็เป็นพลาสติกราวกับว่าทำ จากดินเหนียวหรือไม่มีกระดูกเลยหลักฐานนี้คือลิเบอร์ตี้เบริสวัย สิบสาม ปีซึ่งเป็นที่รู้จักในนามเด็กสาวที่มีความยืดหยุ่นมากที่สุดในโลกลองค้นหาตัวเองดูสิว่าคนที่มีความสามารถนี้แตกต่าง งอจากคนอื่นหรือเปล่าความเป็นพลาสติกแต่ด้วยยอความปรารถนาที่จะทำให้ชีวิตของผู้อื่นดีขึ้นเป้าหมายของเธอคือการช่วยให้เด็กนักเรียนหลายคนกำจัดน้ำหนักส่วนเกินและแสดงด้วยตัวอย่างของเธอเองว่าการมีวิถีชีวิตที่มีสุขภาพดีมีความสำคัญเพียงใด โดยนำแสดงในภาพยนตร์สารคดีระหว่างว่าคุณจะประสบความสำเร็จ ลองจินตนาการถึงนักวิทยาศาสตร์ที่มีพรสวรรค์และ นักประดิษฐ์อัจฉริยะในสาขาวิศวกรรมศาสตร์และคณิตศาสตร์และนักประดิษฐ์และบุคคลแห่งปีจากปกนิตยสารไทม์ในขวดเดียวปรากฏออกมาแล้วมาดูกันว่าจริงๆแล้วในปี สองพันยี่สิบ เด็กนักเรียนหญิงอายุ สิบห้า ปีจากไกโคโลราโดบนเรากลายเป็นเด็กแห่งปีตามนิตยสารไทม์ตั้งแต่อายุยังน้อยไกแองเจลได้คิดค้นอุปกรณ์สำหรับตรวจวัดคุณภาพน้ำเครื่องมือสำหรับวินิจฉัยการติดฝิ่นที่ต้องสั่งโดยแพทย์ตั้งแต่เนิ่นๆและแอปพลิเคชันสำหรับตรวจจับการกลั่นแกล้งบนอินเทอร์เน็ตนี่เป็นเพียงบางส่วนเท่านั้นความสำเร็จของเธอนอกจากนี้ เด็กสาวยังเป็นวิทยากรในการประชุม TEDx สามครั้งและตอนนี้กำลังเข้าร่วมในการวิจัย ที่มหาวิทยาลัยโคโลราโดสำหรับนักวิ่งที่เร็วที่สุดในโลกมักจะถูกเปรียบเทียบยูเซนโบลต์กับแฟลชแต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าหลานชายของเด็กซูเปอร์ฮีโร่ก็มีชาติมาเกิดในชีวิตจริงด้วยพบกับรูทออฟอินแกรมจูเนียร์ผู้ชายคอนอนี้จากฟลอริดาที่มีแดดจ้าอายุเพียงสิบปีเขาทำนายอนาคตที่ดีอยู่แล้วโดยไม่มีเหตุผลตามอายุของเขารูทออฟกลายเป็นแชมป์สมัครเล่นสามสมัยทำลายสถิติวิ่งหนึ่งร้อยเมตรในกลุ่มอายุของเขาและได้รับตำแหน่งเด็กที่เร็วที่สุดในโลก ไม่ต้องพูดถึงการมีซิกแพคบนหน้าท้องของเขาที่ผู้ใหญ่เกือบทุกคนจะอิจฉาเรากำลังรอให้เด็กเติมเต็มความฝันและเข้าสู่ เอ็น เอช แอล และในขณะเดียวกันก็สร้างลีกจูนี้อย่างยุติธรรม ให้ฉันแนะนำให้คุณรู้จักกับปรมาจารย์กังฟูวัยสามขวบที่ตื่นนอนตีห้าทุกวันเพื่อฝึกฝนทักษะของเขาเด็กชายชื่อเล่นว่าหินตัวน้อยใฝ่ฝันที่จะเป็นพระเส้าหลินตัวจริง ดังนั้นเขาจึงต้องฝึกฝนอย่างหนักอาจารย์ของเขาบอกว่าในตอนแรกเด็กร้องไห้ตลอดเวลาในชั้นเรียนแต่เมื่อผ่านไปหนึ่งเดือนและตอนนี้นักสู้หนุ่มคนนี้จะทำให้คุณทึ่งไม่เพียงแค่เสน่ห์แบบเด็กๆเท่านั้นแต่ยังรวมถึงการแสดงที่สมบูรณ์แบบของเขาในสไตล์นกกระเรียนขาว มาพบกับเด็กเตอร์คนนี้กันเถอะเขาอายุเพียงเจ็ดขวบและเขาก็เป็นหนึ่งในที่สุดแล้วมือกวนองค์รุ่นเยาว์ที่มีพรสวรรค์ในโลกทำไมไม่มีใครเลยคุณแค่ยังไม่เคยเห็นเธอสำเนาของเด็กทานกออายุห้าขวบอย่างแน่นอนเร็วๆนี้จะมีคำเชิญจากวงดนตรีร็อกชื่อดัง ดนตรีอัลลาโดแบลตัวน้อยจากฟลอริดาเริ่มเต้นในช่วงเวลาเดียวกับที่เธอก้าวก้าวแรกเมื่ออายุสี่ขวบทารกได้แสดงในการแข่งขันเต้นรำระดับชาติสำหรับเด็กและความรู้สึกนั้นเกิดขึ้นทอ นี่หนึ่งและพร้อมกับชัยชนะเด็กสาวยังได้รับรางวัลความรักของสาธารณชนบนหน้าจอวิดีโอของคุณที่ใดหรือเพียงหกแต่เทคนิคการเคลื่อนไหวของเธอทำให้ผู้ชมที่มีความซับซ้อนมากที่สุดหลายคนประสบความสำเร็จ ด้วยความปรารถนาที่จะเลียนแบบไอดอลของเอรัตโฮเซอินีวัยแปดขวบจากอิหร่านใช้เวลาของเขาในวัยเด็กเล่นยิมนาสติกแต่วันหนึ่ง เขาประทับใจกับการเล่นของลีโอเนลเมสซี่มากจนกลายเป็นแฟนฟุตบอลที่ทุ่มเทตอนนี้ชายคนนี้ฝึกซ้อมอย่างหนักและวิดีโอฟรีสไตล์ฟุตบอลของเขาก็แพร่ระบาดบนอินเทอร์เน็ต ในทันทีไอดอลของเด็กชายเองก็ไม่ได้เพิกเฉย ต่อวิดีโอดังกล่าวโดยแสดงความคิดเห็นไว้ใต้โพสต์ของเขาเราหวังว่าสิ่งนี้จะช่วยกระตุ้นให้อาราตะประสบความสำเร็จจะมากยิ่งขึ้น ในขณะที่ผู้ใหญ่หลายคนกำลังพยายามเรียนรู้วิธีแก้ลูกบาศก์รูบิกในรูปแบบ สามคูณสาม ชายหนุ่มชาวอินเดียจากฮาแลบได้ทำให้ชายคนนี้สามารถไขปริศนาอันโด่งดังได้ไม่เพียงแต่ในการเคลื่อนไหวเท่านั้นแต่ยังใช้ขาของเขาด้วยและเมื่อเขาเก็บลูกบาศก์ได้สามก้อนในเวลาเดียวกันดูเหมือนว่าอีกไม่นานพวกเขาจะต้องไขปริศนาได้เปลี่ยนชื่อในคิวจากฮอวาร์ดฮอเธอ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อพ่อแม่คาดหวังว่าจะมีเอ ด็อกผู้ชายแต่มีหญิงสาวคนหนึ่งปรากฏตัวทุกอย่างเป็นเพียงพ่อแห่งความสุขเขาจะสร้างนักมวยปล้ำระดับปรมาจารย์จากเจ้าหญิงของเขา เราไม่รู้มืออาชีพรุ่นเยาว์ทำสิ่งนี้ได้อย่างไรและทำไมแต่มันดูน่าสนุกจริงๆสิ่งที่เรียกว่าเกมใหม่ นี่คือโซลเปรี้ยวจี๊ดและเมื่ออายุ สิบสี่ เธอทำให้คุณเก่งขึ้นในบาสเกตบอล อย่างแน่นอนหญิงสาวค้นพบพรสวรรค์ของเธอสำหรับการเล่นกีฬาเมื่ออายุได้ห้าขวบ และตั้งแต่นั้นมาก็ไม่หยุดพัฒนาทักษะของเธอที่ช่วยให้เธอสร้างสถิติกินเนสได้ถึงสามรายการค่อนข้างเอ เป็นไปได้ว่าในไม่ช้าหญิงสาวจะสามารถเล่นใน เอ็น บี เอ หญิงและกลายเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดได้สิ่งที่ดีที่สุดคือข้อเท็จจริงที่น่าสนใจหาก เด็กอายุหนึ่งขวบหมุนรอบเตาอยู่ตลอดเวลาและร่วมกับแม่ของเขาก็ไม่จำเป็นเลย ที่จะหย่านมเขาจากสิ่งนี้บางทีนี่อาจเป็นก้าวแรกของเขาสู่วันหนึ่ง ที่จะกลายเป็นกอร์ดอนแรมซีคนที่สองในหนึ่งปีเด็กน้อยคนนี้ได้เรียนรู้ที่จะปรุงอาหารที่ง่ายที่สุดแน่นอน ต้องขอบคุณแม่ของเขาเมื่ออายุสามขวบทานกอก็สามารถปรุงสมูทตี้และแม้แต่เรื่องตลกได้ริซอตโต้ยังอยู่ภายใต้การดูแลของพ่อแม่แน่นอน แต่หลายคนก็ไม่น่าจะรับมือได้แม้จะใช้ไข่คนตอนนี้คุณจะเห็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมของการเป็นคนเก่ง โดยไม่ต้องมีพ่อแม่ที่มีอิทธิพลเงินทอง และความสัมพันธ์มากมาย เด็กชายคนนี้ชื่อนิทโลวสแคเชนส์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ตอนที่ลูกอายุเพียงเจ็ดขวบครอบครัวของเขาต้องหนีออกจากไนจีเรียและไปอยู่ในสถานสงเคราะห์คนไร้บ้านในแมนฮัตตัน หรืออย่างอื่นโลวเห็นกระดานหมากรุกเป็นครั้งแรก และตกหลุมรักเกมนี้เพียงหนึ่งปีต่อมาเด็กชายก็คว้าแชมป์นิวยอร์กได้ และนั่นคือวิธีที่เขาอาชีพเริ่มต้นขึ้นแล้วตอนนี้ ครอบครัวเดวมีอาศัยอยู่ในบ้านของเขาบนลองไอแลนด์และอัจฉริยะรุ่นเยาว์ใฝ่ฝัน ที่จะเป็นปรมาจารย์ที่อายุน้อยที่สุด ในประวัติศาสตร์พวกเขายังตีพิมพ์หนังสือเกี่ยวกับ เขาชื่อ My Name is Tony ซึ่ง Paramount Pictures ได้มาเมื่อเราพูดคุยเกี่ยวกับเด็กอายุหนึ่งขวบเราจินตนาการว่าพวกเขาคลานเรียนรู้ที่จะนั่งถือเขย่าแล้วมีเสียงและพูดพล่ามได้อย่างไร และแน่นอนว่าเราไม่ได้เชื่อมโยงชากับปรมาจารย์เทควันโดอย่างแน่นอนแต่คุณคงเข้าใจแล้วว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ใช่นี่คือโจชัว ซึ่งพ่อแม่และคนทั้งโลกตั้งฉายาให้เขาว่าซูเปอร์เบบี้เขาอายุเพียงหนึ่งปีครึ่งและแม้แต่ผู้ใหญ่ก็ยังอิจฉาการโจมตีอันเป็นเอกลักษณ์ของเขาได้เขาได้รับการฝึกฝนโดยซิซึกวิโอเนซิมินโทซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญ หานศิลปะการต่อสู้และพ่อพาร์ทไทม์จอร์จเขาสาธิตเทคนิค superkick ครั้งแรกต่อไปอีกแปดเดือนตามที่ซีซาบอกเมื่ออายุได้หนึ่งปีจอร์จก็สามารถแสดงเทคนิคที่ชายคนนี้เรียนมาสามสิบปีแล้ว เราไม่รู้ว่าเขาพูดเกินจริงไปขนาดไหนแต่มีสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนในตอนนี้ว่านักกีฬาหนุ่มเป็นดาราตัวจริงที่มียอดวิวนั้นล้านโซชนเชียวเรศคุณจะว่าไงข้างล่างไหนที่ทำให้คุณประทับใจมากที่สุดแชร์ความคิดเห็นและอย่าลืมกดไลค์วิดีโอเจอกันเร็วๆนี้